ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ เพราะว่าภาคนี้เป็นภาคที่10แล้วล่ะ 2ภาคที่แล้วนี่ก็ โชว์เสียงเปียโนแบบขำๆนะครับ ไป 2-3 เสียง 2-3 ตัว บางภาคก็ ไป9ตัว เป็นพวกเสียงเปียโนนะครับ ของตัวแซม ของระดับ พูดง่ายๆก็คือเป็นเปียโนระดับโลกนะครับ ทีนี้มันกลับมาก็คือ มีคำถามเข้ามาใน ของน้อง น้องรุ่นใหม่ๆที่เข้ามา อยากรู้ ภาพรวมของ เสียงแซม ของแต่ละยี่ห้อ ของแต่ละตัวของแต่ละรุ่นของคีย์บอร์ดนะครับ ผมก็เลยไม่รู้จะ ยังไงดีล่ะ แสดงให้เขาเห็นได้ยังไง ผมก็เลยต้องทำตัวอย่าง ภาพรวม ของเสียงแซมแต่ละรุ่นเอา พอ เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับ เป็นแนวทางว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีขนาดไหนนะครับ ผมก็เอาตัวพื้นเนี่ยที่ไม่มากจำนวนข้อมูลไม่มาก เช่น เข้าไปเลยนะกันครับ เช่น ของผมจะเข้าไปในข้อมูลที่ผมเก็บไว้นะครับ ที่ผมเก็บไว้ก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เอาเป็นข้อมูลเอาของคอกนะครับ ตัวที่เป็นยอดนิยมนะครับ ให้ดูเป็นข้อมูลของเขาเลยนะครับ นี่คือตัว Kontakt 5ไม่ใช่สิ ตัวแซมเสียงของ Korg M1 นะครับ ของ Korg M1 นี่แหละ ทีนี้เรามาดูข้อมูลของเสียงแซมมันมีมากขนาดนั้นนะครับ เอาตัว present ที่มาจาก โรงงานก่อนนะครับ นี่ฮะ จะนับยังไงดีนะผมจะลองขยายอยู่ อันนี้ก็คือ โอเคนะครับ นี่คือตัวแซมเสียงทั้งหมดของเขานะครับ ที่ท่านถ้าท่านมีอยู่ท่านก็จะเห็นนะครับ ถ้าคนไหนที่ น้องคนไหนที่ยังไม่มีเลยก็ดูนะครับ ว่ามันมีเสียงมากไหม ผมว่าเป็นร้อยเสียงเท่ากับ ตัวของเขาแหละครับ นะฮะ นี่ฮะ นี่คือข้อมูลที่อยู่ใน เสียงแซมของตัว M1 นะครับ ของ Korg M1 นะครับ นี่คือตัว present ของที่มาจากโรงงานนะครับ นี่คือตัว present อันนี้เขา เข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวแถมนะครับตัวนี้ นี่ก็คือตัวของเขาอีกตัวหนึ่งครับ เป็น extra ของเขาบอกพิเศษอะพูดง่ายๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เอาทีนี้น้องบางคนอาจจะสนใจว่าพวกนี้มันสามารถเข้าไปได้หมดไหมล่ะนะครับ เราลองเข้าไปดูที่ Kontakt5 แล้วกันครับอันนี้นะครับ M1 นะครับนี่ข้อมูลของผม อันนี้ข้อมูลของ M1 นะครับเอาเป็นตัวอย่างก็คือเอา M1 ก่อนนะครับไม่งั้น คลิปนี้เป็นชั่วโมงนะฮะเอาคลิปนี้สั้นๆก็เอาเป็นพื้นฐานก่อนนะครับ นี่คือของ M1 ตัวที่เราเก็บนะครับผมจะเก็บตัวนี้ก่อนเรามาเข้า Kontakt 5นะครับ มันมีเหมือนกันไหมอ่ะเขาก็อาจจะสงสัย มันอยู่ใน ข้อมูลของเราละอยู่ในฮาร์ดดิสก์ของเราละหรืออยู่ในโฟลเดอร์ของเราเมื่อกี้มันอยู่ในโฟลเดอร์ E นะครับผมก็จะเปิดดู เอาตัวคอกนะคอกนะ เอาไปเข้า M1 เนี่ยนะฮะ นะเห็นไหมฮะมี extra มี present เรียบร้อยนะครับมาเปิดดู present ดู present เข้านะครับเนี่ย นี่คือทั้งหมดที่ ถ้าเราลงใน ฮาร์ดดิสก์ของเราแล้วที่เก็บของเราแล้วนะครับถ้ามี Kontakt 5เนี่ยมันก็จะดึงมานะครับถ้าไม่ดึงมาก็เข้าไปนั่นแหละไฟล์ก็ไปหาตัวที่เราเก็บมันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นอย่างเงี้ย นะฮะ ทีนี้น้องสงสัยเล่นได้จริงหรือเปล่าผมจะลอง ดูเอาตัวที่เป็น เอาตัวเนี้ย เนี่ยฮะขึ้นมาละผมจะลองเข้าข้างครับขอจะต้อง น่าจะปิดตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเสียงมันจะเข้าตัวลำโพงนะครับผมจะปิดตัวนี้ก่อน อย่างนี้นะครับนะฮะเนี่ยตัวนี้ ตัวอื่นนี่นะครับเสียงผมเอาเปียโนนะครับผมจะลองเอาเปียโนที่เห็นชัดๆนี่แหละนะครับ คือให้เห็นคร่าวๆนะครับคือให้เห็นคร่าวๆตัวอื่นลองดู ไม่ใช่เปียโนมีไหมเล่นตัวอื่นได้ไหมนะผมจะลองดูนะครับ ตัวไหนดี ลากมาใส่แล้วกัน โอ้ลืมไปปิดตัวนั้นโทษทีครับเสียงอาจจะกวน นี่คือเล่นสดๆนะครับให้เห็นนะครับ ทีนี้มาดูตัวไปอันนี้เห็นชัดแล้วนะครับก็คือ ถ้ามันมีข้อมูลอย่างเงี้ยสามารถดึงมาเล่นได้หมดนะครับดึงตัวไหนมาเล่นได้หมดนะฮะดึงตัวไหนมาก็ได้ครับดึงตัวนี้มาก็ได้ ดึงตัวไหนมาก็ได้ คือเล่นได้หมดดูตัวนี้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ดูตัวนี้นะครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ผม เดี๋ยวผมเอาวนมาเนี่ย วนเวฟอีกก็จะเปลี่ยนก็คือเสียงเขาเปลี่ยนแล้วตอนนี้นะครับ คือ ผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยลากมาก็เปลี่ยนฮะ หรือจะเปลี่ยนตัวนี้ก็ได้ครับ แต่อันนี้มันจะเปลี่ยนตามลำดับนะครับเปลี่ยนตามลำดับที่เรากดก็คือถัดไปถัดไปเรื่อยๆนะครับ สรุปว่า ในภาพรวมก็คือ เสียงของเขาที่มีอยู่เนี่ย ที่เป็นเสียงแซมที่เรา สั่งซื้อเข้ามาจากไหนก็แล้วแต่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะของตัวของ M1 นะครับ ทีนี้ เขาตัวอาจจะสงสัยว่าตัวนี้มัน เป็นร้อยเสียงร้อยกว่าเสียงอะผมว่าเหลือก็100กับ200เสียงอะผมว่านะครับ นะ เห็นอยู่เนี่ยฮะอันนี้แค่ preset นะครับ extra ต่างหากนะ extra อาจจะมีต่างหากนะครับ มันให้เลยนะครับ extra ก็คือตัวพิเศษของเขานะครับ ที่เรามาดูตัวใหม่นะครับเอาว่ามันผมมันมีเหมือนกันนะฮะอาจจะลองมาดูตัวนี้ เอาผมให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับโรแลนด์ที่เป็นตัวเล็กๆเนี่ยผมให้มาดูก่อนว่าไม่ผมให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับว่า ตัวที่ท่านเห็นผ่านมาเนี่ยมัน มีเท่าไหร่นะครับ อะไรล่ะใช้พื้นที่ในการเก็บเท่าไหร่นะครับ อาจจะพูดผิดนะครับ ตัวนี้เขาใช้พื้นที่อยู่ที่ 1.16 กิกอะ 1.61 กิกอะเล็กถือว่าเล็กมากนะครับในส่วนของผมว่าถือว่าเล็กมากนะครับ นี่คือที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะมาให้ดูตัวอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะผมจะปิดตัวคอสนี้ไปก่อนนะครับ ผมก็จะปิดเอาตัวของ มันอยู่ในได้เอเอาตัวของโรแลนด์นะฮะตัวเล็กๆเหมือนกันตัวเล็กก็สมัยนั้น ที่แข่งขันก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆก็ M1 หนึ่งตัวเป็น ก็จะเทียบบอกว่าอย่างไงนะเป็นคีย์บอร์ดซึ่ง ยอดขายมากที่สุดนะครับ ถล่มทลายเลยแหละครับหลายล้านเครื่องนะฮะ ที่ออกมาเป็น M1 เนี่ยนะฮะ ตัวที่เป็นคู่แข่งเขาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ D50 นะฮะเนี่ย นี่นะฮะ D50 นะครับ ทิ้งมาให้ดูนะครับ <coughs> นี่คือตัวคู่แข่งของเขาเลยนะครับ นี่ครับนี่ฮะ ข้อมูล เหมือนกันครับ เล่นได้ไหมอ่ะ นี่ฮะนี่คือตัวอย่างของเขานะครับ มีอะไรบ้างดูนะครับ ดูคร่าวๆนะครับตัวคร่าวๆนะครับเราวันนี้ผมให้ดูเขาจะได้ไม่เยอะนะครับ บางครั้งก็จะปิดเสียงบ้างนะครับน่าจะอาจจะนั้นนะ เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเป็นตัวอย่างนะครับให้ดู คร่าวๆนะครับอันนี้ก็เสียงของเขาเรามาดูความจุของเขาสิครับความจุของตัวนี้นะครับ ความจุของD50 ใช่ครับ D50 ครับโรแลนด์ D50 ครับ อยู่ที่0. ไม่ถึงกิก 0.97 นะครับ นี่คือนะครับ ทีนี้ผมจะมาเทียบตัวใหญ่ๆนะครับเช่น ดังๆหน่อยนะครับ ผมมาเทียบอย่างนี้เลยกันว่า เอาตัวที่เขาที่ผมเอา ออกไปให้ น้องๆเขาเอาไปให้ มากๆเอาไปให้ ยังไงล่ะ ที่เป็นตัวใหญ่ๆนะฮะ นี่ฮะ นี่นะครับ ผมลืมให้ดูโทษทีครับผมลืมให้ดูตัวความจุของเขานะครับ ความจุของตัวนี้ 27.2 กิกนะใหญ่มากครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรล่ะ จำนวนเสียงอะเป็นพันนะฮะ เล่น ไล่แต่ละเสียงผมว่า นั่งเล่นทั้งวันทั้งคืนเป็นเดือนนะผมว่ายังไม่หมดเลยนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับที่ตัวใหญ่ๆนะครับ ให้ดูตัวใหญ่ๆนี่ก็คืออย่างนี้นะครับ เรามาดูว่า มัน โครงสร้างของเขาเป็นยังไงนะครับโครงสร้างของในตัว Kontakt จริงๆนั้นเป็นยังไง ตัวนี้ผมลงใน ผมเอาขึ้น ในตัวนี้แล้วนะครับเลยง่ายหน่อยนะครับ ให้ดูตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เนี่ยนี่คือของเขานะครับข้อมูลของเขาเนี่ยมี ในตัวเขามีทั้ง เซต1เซต2เซต3เลยนะครับ ผมให้ดู ที่ผมเล่นก่อนที่ผมชอบเล่นมากๆก็คือเซต2เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ นี่ฮะนี่คือหมวดหมู่ของเขา นะครับของ แยกไปเลยเขาก็จะแยกไปเลยเป็นอะคูสติกบาส เบสบาสพวกนี้เขาแยกไปเลยครับเป็นหมวดเป็นหมู่เลย ที่เราปรากฏดูดิ แต่ละเสียงเขามีอะไรมานะฮะขอโทษที นี่คือหมวดของอะคูสติกกีตาร์ก็ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23ประมาณนั้นนี่อะคูสติกของ Yamaha Motif นะผมยังผมปิดตัวนี้ก่อนนะครับของ ลองเขาดูข้อตัวที่เป็น Motif นี้นะฮะนี่นะฮะคือของ Motif นะครับ เราเห็นตัวเขา ทีนี้ของ Yamaha จะแปลกหน่อยหนึ่งมันจะไม่เป็น หมวดหมู่แทนที่จะเป็นเปียโนอิเล็กโทร เรียก เป็น EP อ่ะ นะครับมันเอามาเข้าที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ E ทั้งหมด E นี่ก็คือเปียโนไฟฟ้าของเขาเลยครับ อันนี้คือเปียโนไฟฟ้านะครับของส่วนของเปียโนไฟฟ้านะครับ มีมากมากครับเยอะมาก30-40 เสียงนะฮะ ตัว ดังๆหน่อยละกัน อันนี้เอา ขออนุญาตทับเลยนะครับ เนี่ยก็คือเบลเสียงเขาเป็นไงยกตัวอย่างนิดหน่อยนะครับ อีกสักนิดนึงอีกสักตัวนะครับลองดูนะครับท่านอาจจะถูก ข้ามอันนี้วิธีข้ามนะครับถ้าผมกดตัวนี้นะมันก็จะเลื่อนไปทีละตัวทีละตัวนะครับเอาง่ายๆผมฟังเสียงนิดๆแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือภาพรวมนะครับผมให้เห็นดูว่าภาพรวมก็คือ น่าจะชัดขึ้นวันหลัง มีเวลามากกว่านี้ก็ จะไล่ก็คงไม่หมดแล้ววันนี้ มีออร์แกน ลองดูออร์แกนสักตัวลองดูออร์แกนสักตัวเอา ทับเลยครับ โอ้ขออนุญาตลืมปิดคือลืมปิดเสียงอาจจะมั่วนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับของนะ จะบอกว่ายังไงนี่ก็คือภาพรวมแล้วกันนะครับ เห็นอย่างนี้ผมว่าน่าจะเข้าใจนะครับผมเปิดให้ดูอีกตัวนึงแล้วกันก็คือ จริงหรือเปล่า ตัวนี้มันมีอันนี้คือเซต2นะครับแต่ละเซตมัน มี เยอะจริงๆหรือเปล่านะครับนี่คือเซต1นะครับเซต1นะครับ เนี่ยเซต1ก็จะมีเหมือนกัน ไล่เลยเนี่ยนะฮะเซต1นะครับนี่คือข้อมูลของเขานี่ก็คือตัวแซมเสียงนะครับ เอามาดูเซต3นะครับ นี่ฮะ อะไรเลยครับเนี่ย แต่ตัวเนี่ยเหมือนไหมเราดูนะฮะ จัดเรียงมาให้เลยนะครับ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะครับก็คือทุกตัวน่ะจะเป็นกันหมด ตัวนี้ก็จะ สรุปแล้ว ผมว่าแค่นี้น่าจะเห็นภาพนะครับตัว ถ้าท่านมีอยู่แล้วลงไปในเครื่องแล้วเนี่ยตัว kontakt5 ก็จะจัดการให้หมดนะครับ วันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใน คลิปต่อไปนะครับมีอะไรก็จะเข้ามาอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากๆครับ